กราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของป้ายพรรคเพื่อฟ้าดินที่ถูกเขต เขายึดไป เอาไปเก็บไว้นะครับเขตปทุมวันเนี่ยได้ยึดเอาไปแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับ ได้สอบถามผมได้สอบถามไปที่เขตแล้วนะครับว่าด้วยสาเหตุอะไร ก็แจ้งมาว่าป้ายเราไม่มีหมายเลขของพรรค ซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของพรรคนะครับในการที่จะรณรงค์ หาเสียงเลือกตั้งเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ถ้าในพื้นที่ของเขาไม่มี นักการเมืองคนใด ที่เขาเห็นว่าดีพอ เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือก โหวตโนหรือไม่ประสงค์ลงคะแนนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ความถูกต้องที่พรรคเพื่อฟ้าดินได้ทำโดยทำโลโก้ของป้ายของเรา ติดไว้ที่ป้ายทุกป้าย ดังนั้น ทางเขตเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเก็บไปนะครับซึ่งเรื่องนี้เมื่อได้ตรวจสอบกันแล้ว ทางเขตปทุมวัน ก็รับทราบข้อเท็จจริงนี้จากกกต.ครับ นำมาเมื่อคืนนี้ก็นำมาติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีบางป้ายที่ยังติดไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งต่อไปว่าเอาไปติดให้มันเรียบร้อยด้วย